ูกพอกันคือเก้ามากับก wow ้อยเพ่อนก้อยเพ่นสีบอกเนี่ยสะพอนตมาใจว้าสะพอนสะพอนตมาเพื่อนเนาะเอาจิโตกลับจโตกับจโตกลับว้ายติดใจล้วเ้ายะอติดใจติดใจสะอนสะอนลมเบาเอ้า สนเค็ดจิวสีวะโทมาห่อนยโทกับติดชาอ่นี้เทำได้ติดายอได้ัิ่านบางนี้แน้อยน่อยนังนั่งรออสักขู่นอประมาณสองสานาทีนะสะพอนสีเบางโทกับก่เนาะใสินโวยนี่ได้เท้ากับหางมึนนะเซียวิเลยังติดชาอื่นตัวมาทำไม ตัวม่เอาทุกับประปิดรายเนาะท่านผู้ชมนางไทยจะช่องละที่เนาะไอ้กันยังเลิกได้ให้เลิกคนไหลใจคือน้องไอ้บัวปลาคนเดินน้คานผูนีใจคนเลี้ยวเที่ยวหลวงหล่อแต่ มือกีบอ่อนได้ดิยังไม่ได้คืนเดียวยังไม่ได้เปลี่ยนอ้าวยังเหมือนเด้อพี่น้องเด้อทำแก้วจอยเนาะนมาหมวนได้เลดิหมวนมาเปลี่ยนยังเปี่ยนยังไงอะพี่ อย่าเรมียปีเป่ยเหัวน้กันนอกจาแก้วจอยก็เดินทางมาแต่ตะโอยนบาตโอยแข็งแขงะม้านเมื่อเวันร์่นเีเห็นใจคนมีมีเสียัือเดียวนี่เห็นบอกมือเดียวอะไ อย่าเป็นดกอดยังยังม่ได้กินเข่าเลยมองไว้ท่านยาก่อนกำหนดอ่ะโจ้ขอบใจนะขอบใจทำมือกีบอร์ดนะเด้อจานแสงเมาสุดตลิ่งคนเดียวก็ไหนต้องพี่น้องเนาะเอาเข้ามาเนาะทั้งด่านนันและด่านล้างก็เอาเฮงต่อไปกับพี่ไอ้มันค้นัวานเอาเนาะเตรียมอันแสงแฟนเก่าหนึ่กันเด้อบ่